สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ หลังจากนะครับชม พาชม การอัปเดตการทำดอกเงาะไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาดูอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวนนะครับ ก็คือ ลิ้นจี่นะครับ อยู่ข้างหน้าผมนะครับ เป็นจักรพรรดินะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกนะครับ ออกดอกเยอะมากนะครับ ต้นนี้นะครับมี นะครับ ดูข้างบนนะครับ ดอกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปีนี้หนาวนานนะครับ เขาเลยออกดอกเยอะนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เต็มต้นเลยนะครับกำลังออกดอกนะครับ ดอกกำลังบานนะครับ อ่ะนะครับ เป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ที่ปลูกไว้ที่ในสวนนี่แหละนะครับ เห็นไหมครับสองต้นเรียงกันนะครับ ออกดอกค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าส่วนฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เขาไม่ติดดอกนะครับติดดอกนิดเดียวเพราะว่าอ่านี่ไม้ป่าผมนะครับ ไม้พยุงนะครับมาบังแสงเขานะครับ ก็เลยดอกก็น่าจะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ข้างบนนะครับเห็นไหมครับ ดอกเต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ทั้งสองต้นเลย นะครับ นี่นะครับ เป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าดอก นะครับเขาเป็นไงนะครับ นี่นะครับ ดอกของลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ ถ้าติดดอกติดผลนะครับ คงจะ ดกมากนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างบนนะครับ กำลังจะออกมาเพิ่มอีกนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับ ที่ข้างๆต้นเงาะนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ กำลังออกเหมือนกันนะครับ ออกทุกต้นนะครับ ออกทุกต้นเลยนะครับสำหรับ ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ นี่นะครับลิ้นจี่จักรพรรดินะครับต้นนี้ก็กำลังจะออกนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในนะครับกำลังจะออกเหมือนกัน นะครับ ดูลักษณะนะครับ ก็ออกนะครับ ก็ หลังจากให้น้ำกับต้นเงาะนั่นแหละนะครับเขาก็ออกดอกพร้อมกับ ดอกเงาะทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่านะครับ นี่เป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ที่ปลูกอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ บนเขาท่างมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็ พามาชมนะครับ อีกหนึ่งผลไม้นะครับที่ กำลังให้ผลผลิตนะครับ ก็เป็นดอกเงาะเอ่อเป็นโทษทีครับเป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้น้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะ กระตุ้นดอกให้เขาติดผลนะครับ แล้วก็แต่ก็จะไม่ให้มากจนเกินไปนะครับ อ่านี่นะครับ ทรงพุ่มค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าปลูกไว้นานแล้วนะครับ ก็ประมาณสิบปีได้นะครับ นี่ครับถ้าเป็นทรงพุ่มใหญ่เลยนะครับ ก็ใหญ่เลยมีทั้งหมดประมาณแปดต้นนะครับ ลิ้นจี่ของเรานะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ เป็นสวนผสมนะครับเงาะสิบต้น ลิ้นจี่สิบต้น ลองกองหกเจ็ดต้นนะครับ แล้วก็จะมีพวก มะม่วงนะครับที่พันธุ์ต่างๆนะครับนี่นะครับ ดูข้างบนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ดอกลิ้นจี่นะครับ เดี๋ยวตอนติดผลจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าผลของลิ้นจี่จักรพรรดิจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าตัวนี้เมื่อเขาดอกเยอะแล้วนะครับ ผลเขาจะติดผลเยอะหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ